อีกเพียงไม่กี่อึดใจถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราคงได้เห็นศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กอย่างราสมุส ฮอยลุนเข้ามาล่าตาข่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าแม้ราคาจะดูสูงไปหน่อยก็ตามนี่คืออีกครั้งที่พิสูจน์ให้รู้ว่าการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นมันเข้มข้นขนาดไหนในแต่ละปีพวกเขานำนักเตะชั้นยอดเข้ามามากมายไม่เพียงแต่พวกสโมสรใหญ่อย่างพวก Big Four Big Six อะไรก็ตามนะครับแม้แต่สโมสรที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็ยังมีการเสริมทัพได้น่าสนใจในทุกๆปีการเสริมทัพที่หนักหน่วงในทุกซีซั่นมันคือเสน่ห์ของฟุตบอลอังกฤษอย่างแท้จริงและด้วยความที่เสริมดุเสริมโหดเสริมเยอะนี่เองนะครับที่ทำให้บ่อยครั้งเราได้เห็นนักเตะที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นตามที่สโมสรหรือแฟนๆคาดหวังเอาไว้ได้ด้วยความที่ฟุตบอลลีกนั้นเล่นกันอย่างรวดเร็วรุนแรงปะทะหนักเข้าบอลกันแบบถึงลูกถึงคนซึ่งมันต่างจากลีกอื่นอยู่เยอะพอสมควรทำให้บางคนก็อาจต้องใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง ปีเพื่อปรับตัวหรือนานกว่านั้นและในกรณีที่แย่ที่สุดบางทีพวกเขาอาจจะยอมแพ้และมุ่งหน้าไปเอาดีสักที่หนึ่งในลีกต่างประเทศเลยก็มีซึ่งวันนี้นะครับพวกเราทีมงาน FootballMax จะมาพูดถึงนักเตะเหล่านั้นเนี่ยแหละครับที่ไม่รอดในพรีเมียร์ลีกแต่ไปทำผลงานได้ดีในลีกอื่นแทนในแปดแข้งดังพังกับพรีเมียร์ลีกแต่ดันเทพที่ลีกอื่น คนแรกเคราร์ด ปิเก้เริ่มต้นกันที่ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะก่อนที่ปราการหลังกระทิงดุรายนี้จะก้าวขึ้นไปสู่กองหลังระดับตำนานของบาร์เซโลนาอย่างในทุกวันนี้ปีเก้เคยเสียผู้เสียคนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะค้นพบว่ากองหลังรายนี้ไม่ได้เหมาะกับฟุตบอลอังกฤษเลยแม้แต่น้อยจนได้ส่งปีเก้ให้กับเรอัลซาราโกซายืมตัวสั้นๆก่อนจะขายกลับไปให้กับบาร์เซโลนาทีมที่เจ้าตัวจากมาในปี สองพันแปด ที่ที่เขานั้นกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมาโดยจำนวนการลงสนามทั้งสิ้น หกร้อยสิบหก นัดและแชมป์อีกมากมายทั้งกับบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน ยาโก้ อาสปาสอีกหนึ่งนักเตะชาวสเปนที่เคยได้โอกาสมาท้าทายตัวเองในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็ไม่รอดพังพินาศแบบไม่เป็นท่าซึ่งถ้าจะพูดถึงดีลของยาโก้ อาสปาสกับลิเวอร์พูลนั้นมันคือความล้มเหลวอย่างแท้จริงแต่ถ้าจะพูดถึงอาสปาสกับเซลตาบิโก้แล้วแล้วก็ทุกอย่างจะกลับกันในทันทีเพราะสำหรับเชลต้าแล้วอาสปาสก็ไม่ต่างจากตำนานดีๆนี่เองนะครับพอนับตั้งแต่ดาวยิงสเปนิชกลับมาที่กาลิเซียอีกครั้งในปี สองพันสิบห้า จนถึงตอนนี้เขายิงให้กับเชลตาบิโก้ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตูจาก สองร้อยห้าสิบสี่ เกมเรียกได้ว่าอาสปาสเนี่ยแหละครับเชลตาบิโก้แมนตัวจริงเสียงจริง คนต่อมาเยโรม บัวเต็งกองหลังอิซิเล็กรายนี้มีโอกาสได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นัดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น ก่อนที่ซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด ซิตี้จะตัดสินใจปล่อยปราการหลังรายนี้ไปซบบาเยิร์น มิวนิกด้วยค่าตัวเบาๆเพียงแค่ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งจากนั้นบัวเต็งก็ไปเป็นกองหลังตัวหลักของพี่เสือและกวาดแชมป์รวมกันกว่า ยี่สิบ ครั้ง และยังพาอิซิเล็กก้าวไปคว้าแชมป์โลกมาได้สำเร็จในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วย ส่วนทางกับซิตี้นะครับที่แม้จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเอาเอริเคียมมองกาล่ามาจากปอร์โต้เข้ามาแทนแต่ก็ไปไม่รอดเช่นเดียวกัน คนต่อมาเมมฟิส เดปายในปี สองพันสิบห้า นะครับตอนที่เมมฟิส เดปายก้าวเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาก้าวเข้ามาด้วยความหวังที่เต็มปรี่ของแฟนยูไนเต็ดในฐานะผู้เล่นหมายเลขเจ็ดคนใหม่ก่อนที่ความหวังทั้งหมดจะพังเละไม่เป็นท่าตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่งในโรงละครแห่งความฝันมันคือฝันร้ายของทั้งเจ้าตัวและแฟนปีศาจแดงทุกคนซึ่งเจ้าตัวนั้นเคยถึงขนาดถูกจับไปลงสนามให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เลยด้วยซ้ำก่อนที่แมนยูจะหมดความอดทนปล่อยตัวรุกรายนี้ออกไปซบโอลิมปิกลียงช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบเจ็ด ทีมที่เจ้าตัวนั้นยิงกระจายจนบาร์เซโลนามาดึงตัวไปร่วมทัพไปฟรีๆในอีกสี่ปีต่อมา ดิเอโก้ ฟอร์ลัน อีกหนึ่งแข้งตัวรุกที่ไปไม่รอดกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันกับเมมฟิส เดปายและ Gerard Pique แต่ในกรณีของฟอร์ลันนั้นอาจเรียกได้ว่าเลวร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะนับตั้งแต่วันที่เจ้าตัวก้าวเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงนั้นทุกอย่างก็มีแต่แย่กับแย่มากและแย่ที่สุด รวมระยะเวลากว่า สอง ปีครึ่งที่เจ้าตัวนั้นค้าแข้งอยู่กับยูไนเต็ดศูนย์หน้ารายนี้ยิงไปเพียงแค่ สิบ ประตูนะครับจากการลงสนามทั้งหมด หกสิบสอง นัด และนั่นคือครั้งแรกและครั้งเดียวสำหรับประสบการณ์ในการค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกก่อนที่กราฟชีวิตของฟอร์ลันจะพุ่งกระฉูดในทันทีหลังก้าวออกจากแมนยูไปทั้งรองเท้าทองคำยุโรปปี สองพันห้า ร่วมกับอองรีแชมป์มากมายกับแอตเลติโกมาดริดและนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ เปาลินโญ่นี่คือมิดฟิลด์ชาวบราซิลที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปคว้าตัวมาจากโครินเธียนในปี สองพันสิบสาม โดยเม็ดเงินกว่า สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เปาลินโญ่ใช้เวลา สอง ปีเพื่อพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแต่เขาก็ยังไม่สามารถยกระดับทีมให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้และย้ายไปค้าแข้งในลีกจีนแทนโดยราคาเบาๆเพียงแค่ สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้นก่อนที่ลมอะไรไม่รู้นะครับจะหอบเอาบาร์เซโลนาที่กำลังหน้ามืดไปคว้ามิดฟิลด์รายนี้มาร่วมทีมโดยราคา สี่สิบ ล้านยูโรในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นที่บาร์เซโลนาที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคว้าดับเบิลแชมป์ในปีนั้นมาครองได้สำเร็จก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะย้ายกลับไปเล่นที่จีนในซีซั่นต่อมา อังเคล ดิ มาเรีย อีกหนึ่งแข้งหมายเลขเจ็ดแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดที่แมนยูอุตส่าห์ทุ่มเงินกว่า หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้ามาจากเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสี่ ด้วยความหวังที่จะให้ริมเส้นรายนี้พาทีมกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้ง แต่ทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้นแม้ดิมาเรียจะออกสตาร์ทได้ดีกับแมนยูไนเต็ด แต่หลังจากนั้นนะครับทุกอย่างก็แย่ลงเริ่มต้นด้วยอาการบาดเจ็บฟอร์มที่ตกลงคำวิจารณ์จากสื่อตามด้วยการถูกโจรขึ้นบ้าน ซึ่งทั้งหมดนั่นคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ดิมาเรียไม่แฮปปี้ที่จะค้าแข้งในอังกฤษอีกต่อไป ก่อนที่จะหมดใจกับแมนยูและถูกขายให้กับ พี เอส เช ในราคาขาดทุนนะครับภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากย้ายมาเท่านั้น และที่มันเจ็บปวดที่สุดเลยก็คือเจ้าตัวก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าสมัยที่เล่นให้กับยูไนเต็ดหลายเท่าตัวเลยทีเดียว คนสุดท้ายนะครับราดาเมล ฟัลเกา กับปอร์โตและแอตเลติโกมาดริดนะครับเขาคือกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกกับโมนาโกเขาคือศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของทีมแต่ในพรีเมียร์ลีกชื่อของราดาเมล ฟัลเกากลายเป็นตัวโจ๊กซะอย่างนั้นเพราะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นบาดเจ็บ เอ ซี แอล กับโมนาโกเจ้าเสือหนุ่มเอลติเกรก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากฟื้นตัวเขาใช้เวลาสองฤดูกาลในการยืมตัวสองสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่ที่เหมือนกันเอาชื่อเสียงทั้งหมดไปทิ้งนะครับเขายิงได้รวมกันเพียงแค่ห้าประตูจากสามสิบหกเกมตลอดสองฤดูกาลที่ค้าแข้งในลีกอังกฤษก่อนจะกลับสู่อ้อมอกโมนาโกอีกครั้งและพิสูจน์ตัวเองให้คนทั้งโลกเห็นว่าเสือตัวนี้ยังไม่สิ้นลายโดยการซัดให้โมนาโกทั้งสิ้นสามสิบประตูก่อนจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงมาได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์